วันนี้พนาชาแนลจะพามาเยี่ยมชมถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนดังนี้นะครับผม มาตามมาครับผมกับ เจ้าแม่ขุนน้ำนางนอนนะครับผมขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำคลิปลง YouTube หน่อยนะครับผม ขออนุญาตเจ้าแม่นะครับ นี่คือปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ ตำนานหมูป่าอะคานามี่นะครับผม นี่คือส่วนของ ทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ นี่คือทางเข้าโบราณ เข้าแบบเก่าครับตรงโน้นเขาหลังจากมีประวัติการ ค้นหาหมูป่าที่มาติดตรงซากถ้ำ ขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ ก็ได้ทำทางไปทางโน้นใหม่นะครับผม ซึ่งอยู่ด้านโน้นเป็นทางเข้าขุนน้ำนางนอนตรงนี้ตรงถ้ำหลวงนะครับผม นี่คือปากทางเข้าถ้ำหลวงนะครับผม นี่คือจักรยานหมูป่าคานามี่ที่เข้าไปถ้ำหลวงและติดในถ้ำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ เข้าไปช่วยเหลือในเหตุการณ์ หมูป่าอะคาเดมี่ติด ตรงนี้นะครับผมนี่คืออุปกรณ์หรือชุดของน้องๆที่ไปติดนะครับอันนี้คือบรรยากาศภายในถ้ำครับ บันไดลงไปที่ถ้ำหลวงนะครับ ตรงนี้เขาจะอนุญาตให้เข้าไปประมาณ150 เมตรนะครับในส่วนของถ้ำหลวงตรงนี้ เรามาดูนะครับเป็นถ้ำที่กว้างขวางมากครับผม ปากถ้ำกว้างขวางมากครับ ที่ทางลง ที่ เข้ามาค้นหาน้องๆหมูป่าอะคาเดมี่นะครับผม เรามาดูความอลังครับนั่นคือส่วนของแม่น้ำที่มีน้ำไหลผ่านที่เกิดปัญหากันครั้งก่อนนะครับนี่คือ ทางน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ มีทางบันไดลงไป กว้างขวางมากครับถ้ำหลวงแห่งนี้ เรามาดูกันครับว่าด้านในเป็นยังไง ส่วนของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับผม หินยอกหินงอกหินย้อยงดงามมากนะครับ นี่คือทางลงบันไดทางลงก็สะดวกสบายครับมีราวบันไดลงมาจากปากทางลงมานะครับ ตรงนี้ ประวัติ การกู้ภัย สำหรับเด็กๆหมูป่าอะคาเดมี่ที่เข้ามาและติด ตรงในถ้ำแห่งนี้นะครับเรามาดูกัน ว่าถ้ำหลวงแห่งนี้เป็นอย่างนี้นะครับผม เรามาดูกัน หินงอกหินย้อยก็เยอะครับเหมือนถ้ำทั่วไป สวยสดงดงามกว้างขวางมากครับถ้ำตรงนี้ มาครั้งนี้เขาอนุญาตให้เข้ามาประมาณ150 เมตร นี่ครับนี่กว้างขวางครับนี่ก็จะพาน้องๆออกมาได้ ด้านบนนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ด้านล่างนั่นจะเป็น ที่ลึกๆลงไปนะครับตรงนี้ก็กว้างขวาง ก็จะลำเลียงน้องๆหรือ โค้ชคนเก่งของเราออกมาได้นะครับจากตรงนี้ ที่เราดูข่าวตามข่าวกันมาแบบใจจดใจจ่อทั้งประเทศครับผม ตอนนั้นอันนี้คือถ้ำหลวงครับ ตรงนี้จะมีน้ำย้อยออกมานะครับตรงนี้ ในส่วนของที่นี้ถ้ำก็ยังไม่ตายน้ำก็จะย้อยจากเขามาครับนี่ครับ นี่คือถ้ำหลวงนี่ลอยน้ำลอยลงมาเต็มนะครับ ตรงป้ายแห่งนี้ ที่มาค้นหาน้องๆเขา นี่คือความงดงามของหินยอดหินย้อยตรงภายในถ้ำนะครับผมที่ วันนี้คงเข้าไปไม่ได้เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปตรงด้านในครับคงได้มาแค่ไหนแค่นั้นนะครับผม อันนี้คือลายเซ็น ถ้ำครับผมนี่ครับนี่ลายเซ็นถ้ำอันนี้คือถ้ำ นะครับ ไปตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับนี่คือส่วนของที่ไป ในถ้ำนะครับ มันนเราก็มาดูว่าด้านในเป็นยังไงครับ ไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย ดูด้านในบันไดด้านโน้นครับเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างนะ เป็นสวนเขาลงยากหน่อยนะ ตามท่อน้ำนะครับผม เศษซากของท่อน้ำที่มาช่วยๆน้องๆก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้เป็นส่วนของท่อน้ำก็ยัง วางทิ้งไว้อยู่นะครับท่อน้ำที่ สูบน้ำออกจากถ้ำตรงนี้นะครับที่ระดมพลกันทั้งประเทศทั้งเกือบทั้งโลกครับ ที่มาช่วยน้องๆตรงนี้ กว่าจะออกมาได้นะครับ ก็เป็นอนุสรณ์สถานเลยก็ว่าได้ ตรงนี้นะครับโอ้โหสวยงามกว้างขวางครับถ้ำตรงนี้ มาดูความงดงามของถ้ำนะครับ นี่คือในส่วนของ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ มาดูกันต่อครับด้านนี้เป็นยังไง นะครับ นี่คือส่วนของถ้ำหลวง มาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับนี่ก็ตาม ท่อน้ำนี่ไปครับโอ้โหถ้ำนี้ใหญ่มากครับ สมควรนะครับที่เรียกว่าถ้ำหลวงครับถ้ำตรงนี้ กว้างขวางมากครับ ไปเที่ยวมาหลายถ้ำแล้วไม่เคยกว้างขวางแบบนี้ถ้ำนี้กว้างมากครับ นี่ธารน้ำครับผม ที่ว่าน้องๆเขา เข้าไปดูนะครับตรงนี้คือธารน้ำ ครับนี่คือธารน้ำครับ มีสายโทรศัพท์ครับ ที่ต่อเข้าไปพยายามติดต่อ ค้นหาน้องๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เราก็มาดูกันครับนี่คือสายเคเบิลต่างๆครับ ก็ยังหลงเหลือซากแห่งความ ตรงนี้ให้พวกหลังๆที่ อยากรู้เยี่ยมชมถ้ำหลวงนะครับ เพดานถ้ำครับสวยงามมากครับถ้ำนี้ ผมว่า ไม่แปลกเลยที่ น้องๆหรือทีมอาคานีหมูป่าเขามาบ่อยๆเขาเป็นคนพื้นที่ ว่าทำไมต้องมาติดตรงนี้คนทุกคนสงสัย หมู่บ้านผาหมีเขาอยู่ด้านบนโน่น แต่ถ้ำตรงนี้เป็นสถานที่ของพวกเขามา ตั้งนานแล้วครับผม เขาจะเข้าออกเป็นประจำ แต่จังหวะที่เข้ามาในวันนั้นคือ น้ำป่าฝนตกด้านนอกพอดีครับ น้ำเลยปิดทางออก จากถ้ำนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งสภาพเดิมนั้นคง ปีนป่ายก้อนหินกันมาแบบโน้นนะครับ ก็จะเข้ามาด้านในได้แต่ ตอนนี้ตรงนี้ ก็จะเป็น ทำสะพานทำอะไรวนอุทยานเขาทำสะพานทางเดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวมา เยี่ยมชมนะครับผมตรงในส่วนของ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาก็สะดวกสบายครับอันนี้คือธารน้ำนะครับด้านล่าง ทำน้ำนางนอนตรงนี้ครับ นะครับโอ้ยอลังการ สวยงามมากครับโอ้น้องเขาถึงอยู่กันได้ครับ สมมุติเราไปติดเนินตรงนี้น้ำดูตรงนี้น้ำมาน้องเขาอยู่ได้ครับแต่ก็มืด อาศัยน้ำจากหยดหิน ประทังชีวิตอยู่กันได้ครับเพราะน้ำถ้ำตรงนี้น้ำก็จะไหลหยดอยู่ตลอดเวลาครับเป็นถ้ำที่สวยงามครับ โอ้ยสวยงามครับถ้ำนี้ มาดูด้านบนกันครับ ความงดงามตรงนี้เป็นยังไง ในส่วนของถ้ำหลวงครับ นี้เรามาดูแผนผังของ โถงอุโมงค์ต่างๆนะครับที่น้องๆไปติดอยู่นะครับผม นี่เขาจะมีภาพอยู่ให้ดูนะครับว่า โถง1โถง2โถง3เป็นยังไงนะครับผม นะครับอันนี้จาก โถง1นะครับคือปากถ้ำนะครับเข้ามา ครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาครับน้องๆมา โถง2โถง3โถง4โถง5เมื่อโถง3แยกตรงนี้แหละครับที่ปัญหามากที่น้องๆทีมกู้ภัยเขา สับสนว่าน้องจะไปทางไหน ยังไม่สิ้นสุดนะครับมาตรง3แยกตรงนี้จะลึกแล้วเข้ามา ตรงนี้ครับ พัทยาบีช เนินสาวจุดพบเด็กครับ นี่คือจุดพบเด็กครับ เนินนมสาวตรงนี้ครับ เลยพัทยาบีชมา เจอเด็กอยู่ตรงมอตรงนี้ครับที่ออกไม่ได้เพราะติดคอน้ำตรงนี้ครับออกกันไม่ได้เลย ครับนี่คือทางน้ำของถ้ำตรงนี้ นะครับมาดูว่าเป็นอย่างนี้นะครับแผนผังตรงนี้ ก็การมารับชมก็คงเข้ามาได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ โต๊ะประชุมของท่านผู้ว่า คนเก่งของเรากับทีมงานนะครับต่างๆ ที่มา ประชุมหาวางแผนกันช่วยเหลือเด็กๆกันยังไงนะครับผม อันนี้คือโต๊ะหน่วยแพทย์ครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปการเยี่ยมชม ขุนน้ำนางนอนในส่วนนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับ